สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะวันนี้นัทสิพามาเฮ็ดฮอร์โมนใส่ต้นตะไคร้เนาะค่ะกับหอมเปรย์ที่นัทเอ่อช่ำแช่น้ำไว้นะคะนัทก็สิเอาไปปลูกเนาะค่ะแต่ว่านัทปลูกเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่านัทสิมาเฮ็ดฮอร์โมนจากกับเปลือกไข่นะคะที่กินแล้วเนาะค่ะเก็บเปลือกไว้จ้ะ ก็ได้ถุงประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวนัทแล้วก็มีอันนี้ค่ะ Red Bull เนาะค่ะ Energy Drink กับกระทิงแดงฝรั่งจ้ะกระทิงแดงเมืองนอกเนาะค่ะ Red Bull คล้ายๆของเมืองไทยเฮาล่ะค่ะ นะคะ นัดกะไปเบิ่งคลิปพี่พี่เพิ่นมาค่ะเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วเออต้นไม้ต้นผักเพิ่นงามต้นใหญ่ดีจ้ะ ออกดกพร้อมนัดก็เลยเออลองมาเฮ็ดเบิ่งหาหอมเปรย์น่ะแตกกอ หามันงามคือเพิ่นน่ะจ้ะก็เลยเออลองๆเบิ่ง แล้วก็ใส่สากเนี่ยค่ะบรรเลงเลยทุบๆๆ น่าสิใส่วิธีปั่น คือพี่เพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะลองเบิ่ง เผื่อได้ผล อ่ะบัดนี้ไข่ทิ่มลงไปแล้วจ้ะไข่ก็ใส่ประมาณเอ่อ เกือบสิบหน่วยน่ะค่ะที่นัดใส่เนาะค่ะประมาณแปดหน่วย ไข่ แล้วก็เนี่ยจ้ะ Red Bull เนาะค่ะของเมืองนอกเฮากระทิงแดงเมืองนอกเนาะค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย สองอย่างเองค่ะใส่สองอย่างใส่เบิดเลยจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิมาปิดฝาแล้วก็เอาไปปั่นเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กซะก่อน ต้องขออภัยด้วยจ้ะจะเสียงดังแน่ พอละจ้ะนัดปั่นประมาณนี้เนาะค่ะก็พอหยาบๆค่ะก็มีเศษเล็กน้อยเนาะค่ะปั่นประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวเฮาสิเอาไปผสมน้ำเลยจ้า เปิดออกมา จ้ะนี่ก็ยังติดมองฟ้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเสียเอาลงนี่เลยอัน น้ำนัดเตรียมไว้นี่ประมาณหกลิตรเนาะจ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเนาะมันติดน้ำอันนี้ฝา เนี่ยจ้ะที่ปั่นได้เนาะค่ะที่นัดปั่นได้ประมาณนี้ หอมเลยเด้อจ้ะ <laughs> หอมอันนั้นกระทิงแดง เนี่ยจ้ะเฮาก็สิใส่โอ้ยเด่นใส่หน้าเจ้าของ อันนี้คือเศษ ไข่เนาะค่ะ นี่ก็สิคนจ้ะ จ้า นัดก็ยกมาฮอด มาฮอดหลังบ้านแล้วค่ะ มาฮอดในสวนหลังบ้านแล้ว อันนี้ผักมันปลูกโดนตั้งแต่ปีที่แล้วพู้นละจ้ะเนี่ย มันเป็นกะหล่ำอ่ารูปหัวใจเนาะค่ะกะหล่ำหัวใจกำลังห่อจ้ะแต่เราบ่รู้ว่ามันสิเป็นไห้รึบ่เนาะจ้ะเนาะนี่กำลังห่อจ้ะ ก็ได้กินอยู่ตอนนั้นได้กินอยู่ค่ะปีที่แล้วได้กินอยู่หัวสองหัวค่ะแต่ว่าปีนี้มันแก่แล้วค่ะเบิ่ง เนี่ยต้นมัน มันแก่แล้วเราบ่รู้ว่ามันสิเป็นไห้รึบ่รึมันสิเป็นไห้แต่จั่งซี้จ้ะ นะคะอันนี้ก็พี่เพิ่นให้มาเนาะค่ะมันก็กระแด่งจ้ะ <laughs> มันบ่งามให้ นัดบ่บ่ได้อั่นซื้อกรีนเฮาส์มาเนาะค่ะเอาไว้ปีหน้าก่อนปีนี้มันสายเกินไปแล้ว อันนี้ล่ะค่ะนัดสงสัยมันคืออิหยังเนาะค่ะพี่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนี่ย พี่เพิ่นให้มา อุ๊ยมีฮอดหนอนเด้อพี่น้องอะ หนอนกินแล้วนี่ เบิ่งดอกมัน ตอนนั้นดอกมันยังบานดีอยู่แหมพี่น้อง เออหนอนหนอนแหมพี่น้อง นี่อันเอ้าดอกหล่นเลย เนี่ยจ้ะนัดบ่รู้มันคืออั่นต้นอิหยังต้นบักแตงบ่พี่น้องบอกนัดแหน่มันคือต้นอิหยังพี่น้องจ๋านี่มันก็ออกยอดนี่กำลังแบบออกดอกอยู่จ้ะอันนี้ดอกมันหนอนกินน่ะค่ะตายละ ดอกหนอนกิน เบิ่ง นี่ก็หนอนกินคือกันนี่ เดี๋ยวนะสิเอาฮอร์โมนใส่มันสิอันนี้เป็นให้บ่ก็ติดดอกอยู่ดอกกำลังอันนี้จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นตะไคร้ตะไคร้ต้นเนี่ยนัดปลูกก่อนก่อนต้นต้นล่าสุดนี่นัดนัดเพิ่งเพิ่งเอามาลงจ้ะ แต่อันนี้มันก็ มันก็เปิดมันก็แตกให้จ้ะนี่ตะไคร้ก็ปลูกบ่หลายจ้ะเนี่ยอืมตะไคร้ไว้กินเนาะค่ะ บ่รู้มันสิเป็นหัวให้หรือบ่ลองลองปลูกเบิ่งจ้ะอันนี้คือหอมเปรย์ที่นัดปลูกใส่กระถางน้อยๆในบ้านจ้ะนัดเพิ่งเอาออกมาข้างนอกเนาะค่ะเพิ่งเอาแยกใส่กระถางอะจ้ะ กระถางก็ดำบ่ได้ล้างซ้ำมื้อนั้นฝนตกก็เลยฟ้าวใส่แล้วก็อันนี้ ดินเปื้อนดินหมดเลยจ้ะนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเอ่อผักอีตู่ผักอันนี้ อ่าผักอีตู่ฝรั่งอะค่ะอันนี้ นัดซื้อมากินแล้วก็แช่ออกหากแล้วก็เลยเอามาเสียบจ้ะ กำลังตอนนี้กำลังแช่ผักอีตู่บ้านเราน่ะค่ะ อันนี้หอมเปรย์คือกันหอมเปรย์สองต้นมันกำลังแตกจ้ะพี่น้องแล้วก็เลยแยกใส่กระถางใหญ่มันสิได้แตกนะจ้ะ ส่วนนั้นก็เป็นต้นหอมกับบักพริกจ้ะนั่นเบี้ยน้อยๆเขียวๆนั่นบักพริกเด้อจ้ะต้นพริก น้ำเจิ่นองอยู่ฝนตกจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นอันนั้น อ่าว่านหางจระเข้แต่เขาเจ้าว่าสำหรับปลูกในบ้านจ้ะนะบ่รู้ว่ามันเป็นรึบ่นะมันแตกหลายกอค่ะนัดก็เลยลองเอามาปลูกข้างนอกมันสิเป็นให้รึบ่ดินก็แฉะๆแบบนี้จักสิเป็นให้บ่บุจ้ะ ก็ลองเบิ่งจ้ะสงสัยต้องได้ซื้อดินมาเปลี่ยนใหม่จ้ะเพราะว่ามันอมน้ำโพด ฝนมันตกอะจ้ะ เนี่ยนัดก็เฮ็ดอันนี้ ฮอร์โมนมาเนาะจ้ะเดี๋ยวนัดสิลอง เอาฮอร์โมนใส่ เบิ่งว่ามันสิเป็นให้นัดบ่จ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคนเขาก่อน ฮอร์โมนเปลือกไข่กับกระทิงแดงฝรั่งเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ Natta ก็สิลองเอาใส่ต้นตะไคร้เนาะค่ะ อันนี้ก็หอมเปรย์ มาใส่หอมเปรย์ อันนี้ก็ต้นนี้เราจะมาปลูกแล้วก็ลืม อันนี้ก็หอมเปรย์ นี่ก็ตะไคร้นี่ต้น อันนี้ก็ต้นอิหยังบ่รู้จ้ะ ผู้ใดรู้บอกมาได้เด้อค่ะ ถ้าบ่รู้มันต้นบักแตงคือมันต้นอิหยังหนอ มีหนอนมากินดอกมัน เอาฮอร์โมนใส่นี่ หวังว่าใส่เบิดแล้วจ้ะ ขึ้นชื่อว่าผัก อันนั้นก็ต้นบักพริกแล้วค่ะนี่ต้นน้อยๆนะเขียวๆนะ น้อยๆต้นบักพริกจ้ะ อืมลองใส่อันนี้มั้งกะหล่ำรูปหัวใจ มากัดกินใบเบิด มันก็บ่เป็นให้จักเทื่อ ญ้อนแมงมันรังควาน อันนี้บักพริกจ้ะ บักพริกเผ็ดๆเนี่ย เอามาปลูก มีจักต้นห้าต้น ไข่ยังอยู่จ้ะ ตะไคร้อยู่ข้างล่างอยู่ สิเอาใส่ในลำต้นเขา รดเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็รดเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามารอเบิ่ง อ่า ต่อไปเนาะค่ะ เดี๋ยว Natta สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามันเป็นหรือมันตายหรือจั่งใด มารอมาลุ้นกันเนาะค่ะ ส่วนที่ Natta ให้ลุ้นนี่บ่แม่นพวกนี้เด้อจ้ะ อันนี้มันบ่เป็นให้ดอก มันเป็นกระแด่งกระแด่งจั่งใดดอกจ้ะ แต่ Natta ก็บ่รู้อีกละค่ะ เพราะว่า Natta ใส่ฮอร์โมนไปแล้วนะบ่รู้ว่ามันสิมางามบ่หรือจั่งใด <laughs> มาลุ้นต้นบักพริกจ้ะ ต้นบักพริก แล้วก็อันนี้ Natta บ่รู้ว่าต้นอิหยัง ผู้ใดรู้บอกให้เด้อจ้ะเนี่ย มันเป็นทรงแบบเนี่ย มันบักแตงบ่จ้ะ แม่นบ่ บักแตงรึจั่งใดรึจั่งใดจ้ะ เพราะนั้นมันก็ติดดอกด้วยจ้ะเนี่ย ติดดอกอยู่ มาติดดอกหลายแต่ว่าหั้งหนอนเจาะดอกเขาตายจ้ะ แต่มันก็ออกมาใหม่นี่ ติดใหม่อยู่นะ ติดใหม่ แต่ก็พันเป็นหน่วยอยู่ แล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะเนี่ย ตะไคร้ก็แตกให้แน่ ตะไคร้หอมเปรย์ ผักอีตู่หอมเปรย์จ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแค่นี้ค่ะ ลุ้นน้อยๆจ้ะพี่น้องจ้ามาเดี๋ยว Natta สิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงว่า อ่า หลังจากที่ใส่ฮอร์โมนไปแล้ว ความเจริญเติบโตเขาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta โหลดลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ